เอ๊ะ แล้ว Mahidol Open House ปีนี้มีธีมงานว่าอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดออกไหมคะ ถ้าคิดไม่ออกงั้นเฉลยดีกว่า
Empowering the next generation.
ซึ่งปีนี้มีกิจกรรมภายในงานเยอะมาก จะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน
1. มหิดล Admission การแนะนำหลักสูตร น้องๆ จะได้เรียนรู้ว่าทั้ง 23 คณะของเรามีหลักสูตรอะไรบ้าง แต่ละหลักสูตรเรียนอย่างไร จบไปทำงานอะไรได้บ้าง 2. มหิดล Museum และมหิดลทัวร์ การนั่งรถรางสัมผัสธรรมชาติ พร้อมวิทยากรบรรยายตลอดเส้นทางแอบกระซิบว่ามหิดลได้รางวัล Green University ด้วยนะ 3. มหิดล Festival นอกจากชีวิตการเรียน ทุกคนจะได้เรียนรู้ว่าการมาเป็นนักศึกษาที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง ทั้งกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆ และกิจกรรมที่สนุกสนานจากพี่ๆสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล เช่น ดนตรี เสวนา การแสดง หรืออื่นๆอีกเพียบ
งานนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโดยน้องๆ เนี่ยสามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรม วันและเวลาของแต่ละกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ข้างล่างนี้เลย หรือจะไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook อย่าลืมลงทะเบียนแล้วก็มาเจอกันเยอะๆนะ